ท่านเป็นเพียงแค่กล่องดวงจิตสว่างไสวเท่านั้น ไม่มีอะไรเลย แล้วกล่องดวงจิตเนี่ยมาจากอะไรยังไง ก็ต้องมาจากความว่าง มาจากมหาสุญญตา มาจากความรักความเมตตานั่นไม่ใช่หรือครับที่เป็นตัวตนอันเป็นภูมิดั้งเดิมแท้ๆที่แท้จริงของเรา นั่นคือสิ่งที่เราลืมคิด นะฮะพอเราปฏิบัติโดยที่เราไม่เข้าใจไม่แจ้งแทงตลอดไปจนไม่รู้ว่าเราคืออะไรว่าในแก่นจริงๆของเราเนี่ยคืออะไร มันเลยต้องหลงวนกลับมาแก้ไขเรื่องราวบทละครซ้ำๆเดิมๆไม่จบไม่สิ้น ไม่จบจริงๆครับมันก็กลับมาเล่นสิ่งเดิมๆอยู่อย่างนั้นไป แล้วคุณก็สนุกอยู่กับมัน แล้วพอเกิดมาแต่ละชาติเรารู้สึกว่าสิ่งใดที่มาให้ความอบอุ่นแก่เราดีกับเรานะฮะเราก็ตั้งอธิษฐานสัจจะ จะอยู่ในหนทางนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้อีกกี่ชาติก็แบบนี้ก็ตั้งแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นสัญญาซ้อนสัญญาซ้อนสัญญาเรื่อยๆจึงต้องกลับมาแก้ไขไอ้ตัวสัญญาเนี่ย โอ้โหยาวนานมากทุกท่านครับ ซึ่ง โค้ชท่านจะบอกว่าเวลาของสังสารวัฏบนโลกของเราเนี่ย มันมีอีกไม่นานนะคุณรู้ไหมว่าในภพภูมิอื่นๆเนี่ยนะฮะภพภูมิหรือว่ามิติอื่นๆในแดนทวีปอื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่ชมพูทวีปเนี่ย นะฮะบางทวีปอื่นๆนะฮะ ของจักรวาลเนี่ย นะครับเขาก็ไม่ได้มีการเวียนว่ายตายเกิดเหมือนเรานะทุกท่าน ไม่ได้มีนะฮะ เคยมีแต่เมื่อเขาสอบผ่านก็ไม่ต้องมี หรือบางรูปธรรมบางทวีปก็ไม่ต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดเพราะเขาถูก ทำให้เกิดมานะฮะเพื่อเป็นพลังงานในการค้ำจักรวาล ก็ต้องปล่อยเขาไป แต่มนุษย์โลกนะฮะมีความสำคัญต่อทุกภพภูมิชั้นทุกภพภูมิที่ ยังเลื่อนรอยอยู่ยังร่องรอยไปกับอวกาศอยู่ ยังร่องรอยไปกับความหลงงมงายต่างๆมนุษย์โลกแดนมนุษย์โลกเนี่ยจึงเป็นภูมิที่จึงมีการเวียนวนเวียนว่ายเพื่อสร้างโอกาสให้จิตวิญญาณเนี่ยได้มีโอกาสกลับมาแก้ไข เข้าใจไหมฮะเพราะว่าบางภพภูมิบางมิติอื่นหรือบางทวีปอื่นเขาไม่ได้มีการกลับมาแก้ไขเหมือนเรา คุณเข้าใจไหมฮะ นะฮะ เอาง่ายถ้าเกิดว่าเกิดมาทำดีเป็นคนดีก็คือบรรลุไปเลย นะถ้าเกิดมาแล้ว จิตตกต่ำก็คือต่ำเลยเนี่ยภพอื่นๆเขาเป็นอย่างเงี้ย ฉะนั้นหลากหลายภพอื่นๆเขาจึงอยากลงมาเกิดเป็นมนุษย์โลก เพื่อมาทำหน้าที่ของตนเอง เพราะนี่คือดินแดนเดียวที่เราจะสามารถฝึกฝนตนเพื่อยกระดับจิตของตนเอง ยกระดับพลังงานจิตกับพลังงานกายสังขารของตัวเองได้